วันนี้ จะมารีวิวนะครับมาตรฐานป้อมหน้าขาเข้านะครับ ให้กับหัวหน้าชุดนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe นะครับกดขากดขิงให้ด้วยนะเออกดไปเลยนะครับวันนี้ คนที่จะมารีวิวนะครับวันนี้ก็จะเป็น หัวหน้าชุดนะครับชื่อ
อดุลปิ่นสุวรรณครับ
อดุลปิ่นสุวรรณนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน มาตรฐานป้อมหน้าขาเข้าอ่าเริ่ม สมมติว่าเป็นรถนะอ่าเป็นรถ เก๋งเบนซ์สีดำนะ หยุด
สวัสดีครับบ้านสิริเพชรยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ
ชมโครงการครับ
เพื่อความปลอดภัยของโครงการตามมาตรฐานของแสนสิริขออนุญาตบันทึกข้อมูล
บัตร
บัตรครับ
อ่า พอบันทึกข้อมูลบัตรนะหาบัตรก่อน หาบัตร บัตรจะเป็นบัตรห้าประเภท นะครับบัตรประชาชนใบขับขี่บัตรข้าราชการออกให้บัตรประกอบวิชาชีพบัตรที่ห้าคือบัตรรัฐวิสาหกิจนะครับหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ ของผมก็จะเป็นบัตร ใบขับขี่
ขออนุญาตครับ
สมัยก่อนนะครับต้องจดนะครับ ทะเบียนนะครับ อ่างนัวอ่างเก้าศูนย์หกหมวดกทมเป็นรถเก๋งโตโยต้าสีบอลอันนี้อันนี้ไม่ต้องนะครับระบบใหม่นะครับใช้โทรศัพท์นะครับส่งข้อมูลนะครับส่งข้อมูลส่ง ขึ้นไปทางส่วนกลางนะครับใช้โทรศัพท์ส่ง นะครับไม่ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ไฮเทคแล้วครับเอาเริ่ม
รบกวนให้เจ้าหน้าที่กดสแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่ด้วยครับ
ครับผม
ขออนุญาตตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ครับ
ครับ
สามสิบห้าจุดเก้า
ครับผมทุกครั้งนะครับ เราก็จะเตรียมพร้อมนะครับเรื่อง เอ่อ ผ้าแมสนะครับแมสปิดจมูกนะครับ ถุงมือเพื่อป้องกันนะครับโควิดนะครับทุกครั้งนะครับ ลูกค้าผู้ที่จะเข้ามาในโครงการนะครับก็จะทำการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันโควิดนะครับ มาตรการรักษาความปลอดภัยของเรานะครับจากทีมงานมาตรฐาน บี จี เอส อ่านเริ่มต่อ
สำนักงานขายตรงไปขวามือ จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.อำนวยความสะดวกให้ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ มาตรฐานขาออกนะครับ เดี๋ยว ชมคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ